ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์บุญกวีวันนี้พาเจ้านำโชคมา อาบน้ำกันหน่อย หลังจากไม่ได้อาบน้ำมา นาน อยู่ นัดคาแคร์นะ อยู่นัดคาแคร์อยู่แถวแถวหลังโรงเรียน อนุบาลพายุนะครับ อยู่นี่แกพี่แกก็มี บริการรถตู้นะครับบริการรถตู้นำเที่ยวช่วงนี้มีโปร แล้วจะพาดูโปร นี่ครับ โปรโมชั่นพิเศษ ล้างอาชีพพร้อมเคลือบสีล้างพร้อมห้องเครื่อง สี่ร้อยห้าสิบ อยู่นัดคาแคร์ก็จะมี บริการรถตู้นะครับ เคลือบสีล้างห้องเครื่อง นี่รถตู้นำเที่ยวนะอันนี้ผมก็พาเจ้านำโชคมา ล้างกันหน่อย หลังจาก ไม่ได้ล้างมาหลายเดือนอยู่นี่เขาก็ รับ ซักเบาะพรมล้างยางมะตอย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครบวงจรครับมาที่นี่ที่เดียว รับจบ อันนี้ก็รถตู้ นำเที่ยวครับ น่าจะเป็น วี ไอ พี หรือ นะคิดว่า เพราะเห็นมี ไอ ตัวอะไรนี่เครื่องเสียง คิดว่าน่าจะเป็นของรถตู้ที่ถอดออก วานมาแล้วเจ้าหนึ่งเมื่อเช้าก็ไปเจ้าหนึ่ง ไม่เปิดครับ เลย ขี่รถเลาะดูก็เลยพอดีเจอนัดคาแคร์ว่างอยู่ เมื่อวานมาแล้วรถเยอะก็เลยกลับนะครับ วันนี้เลยมาใหม่ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆก็แล้วกัน ครับส่งท้ายปี สำหรับ เจ้านำโชคนำมาล้าง หลังจากไม่ได้ล้าง มานานหลายเดือนเจอกันคลิปหน้าครับขอสวัสดีครับ